สวัสดีครับวันนี้อยู่ด้วยกันกับ A Enjoy Trip ครับ วันนี้จะพามา หาที่พักแล้วก็หาช่วงเวลาที่น่าเที่ยวที่สุดนะฮะสำหรับการท่องเที่ยว ก็เดี๋ยวจะพามาดู ผ่าน googleflight ดีกว่านะฮะเดี๋ยวเราออกก่อนเข้าใหม่ เข้า Google ไป Google อ่ะ Google Google โอเคพิมพ์ไปเลยครับ Flight นี่ผมพิมพ์ไปแล้ว F L I G H T เราก็มาเข้าตรง googleflight ตรงนี้ฮะ googleflight ครับผม อ่าไม่ได้มาหาเที่ยวบินนะฮะคลิปคลิปนี้ อ่าคลิกไปที่โรงแรม ผมจะมาโฟกัสตรง อ่า ช่วงเวลาที่น่าเที่ยวที่สุดดีกว่านะครับ อ่าเดี๋ยวเอาใหม่อันนี้ปิดไปก่อน เอาที่ไหนดีเป็นทะเลครับอ่าก็ยังอยู่กับภูเก็ตอยู่ครับสำหรับคลิปก่อนหน้านี้ก็ภูเก็ตคลิปนี้ก็ภูเก็ตกันอยู่ อ่าภูเก็ต ภูเก็ตอ่าภูเก็ตที่พักได้หรือเปล่า อ่ะอันไหนก็ได้ครับพิมพ์ภูเก็ตครับผมก็ยังอยู่กับภูเก็ตกันอยู่สำหรับคลิปนี้ใน googleflight นี่ครับผมมาโฟกัสตรงนี้นี่ครับคุณผู้ชม ช่วงเวลาที่น่าเที่ยวที่สุด เราก็คลิกเข้าไปเลย นี่ครับ googleflight ก็จะประมวลผลให้เราว่า ช่วงเวลาไหนน่าเที่ยวที่สุดนะฮะโดยเดือนพฤษภานี่ครับเดือนพฤษภามีผู้ใช้บริการน้อย พฤษภาคมเป็นช่วงที่เงียบสงบสำหรับการท่องเที่ยวอ๋อเงียบสงบแล้วครับสำหรับทะเลนี่เราจะได้รู้ไว้ครับว่าช่วงพฤษภาเป็นช่วงที่เงียบสงบนะฮะแล้วก็มีบอก ราคาโดยปกติแล้วนะฮะห้องพักจะอยู่ที่เริ่มต้นที่สามร้อยเจ็ดสิบแปดถึงเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะฮะแล้วก็เดือนอื่นนี่ครับเดือนนี้เดือนพฤษภานะฮะมีตรงนี้ครับที่เป็นคนสี่คนนี้ฮะ มีตัวระบายสีอยู่หนึ่งตัวแสดงว่ามีผู้ใช้บริการน้อยครับเดือนมิถุนาก็ยังน้อยอยู่นะฮะ แล้วก็จะบอกตรงนี้ด้วยฮะโดยปกติฝนจะตกมากกว่าสิบสองวัน อ๋อ ก็ยังมีผู้ใช้น้อยฮะฝนตกมากกว่าสิบสองวันไปดูกรกฎาบ้าง ฝนตกมากกว่าสิบสองวันเหมือนกันนะฮะ แต่กรกฎานี่ครับมีผู้ใช้บริการค่อนข้างมากแล้วนะครับ ค่าห้องพักก็จะเริ่มสูงขึ้นครับไปดูสิงหาบ้าง โดยปกติฝนจะตกมากกว่าสิบสองวันอ๋อตรงนี้ยังเหมือนเดิมอ่าเริ่มมีอ่าผู้ใช้บริการค่อนข้างมากเหมือนเดิมโอเคไปเดือนไหนที่คนเยอะๆฮะธันวานี่ธันวา ธันวามีแดดจัดเป็นส่วนใหญ่โอ้โหฤดูกาลที่ได้รับความนิยมมากที่สุดราคาแพงที่สุด อ๋อเป็นแบบนี้นี่เองครับช่วงเวลาที่น่าเที่ยวที่สุด อืมน่าสนใจครับสำหรับตรงนี้เป็น ตัวเลือกที่ดีครับสำหรับ เป็นทางเลือกหนึ่ง ก่อนเราจะเดินทางครับว่าควรจะเดินทางไป เดือนไหนนะฮะ อย่างคลิปนี้ผมก็ยกตัวอย่างเป็นภูเก็ต นะครับว่าเราควรจะเดินทางไปช่วงเดือนไหนของปีนะฮะช่วงเวลาที่น่าเที่ยวที่สุดนะอันนี้อาจจะไม่เจาะลึกมากนะอาจจะเจาะลึกเป็นเดือนนะครับ ก็อาจจะมีเจาะลึกไปเป็นวันอีกนะครับว่าภายในหนึ่งเดือนเนี่ยมันจะมีข้างขึ้นข้างแรมอีกนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามหาข้อมูลมาให้แล้วกันนะครับสำหรับการท่องเที่ยวนะใน ท่องเที่ยวทะเล ครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ เป็นคลิป googleflight ค้นหาช่วงเวลาที่น่าเที่ยวที่สุดนะครับของปีนะเดือนที่น่าเที่ยวที่สุดโอเคคลิปนี้มีเพียงแค่นี้ครับคลิปหน้าพบกันใหม่ว่าผมจะ ไป enjoy ที่ไหนนะไปสร้างความสนุกสนานอะไรกันต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย